สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ามากินขนมจีน น้ำยากับสาวแพ้วกันจ้ะ นี่สาวแพ้วทำน้ำยา เพื่อนๆดูสิอลังการไหม หม้อใหญ่อลังการมากน่ากินไหมล่ะ ไปตักใส่จานกันดีกว่าเนาะเพื่อนๆ ใส่ถ้วย จะเอาไปกินแล้วก็ตักไปกิน ลูกชิ้นตีนนะคะ เอ้ย ลูกชิ้นตีนอ้วนๆ ตีนไก่ ตีนไก่นะไม่ใช่ตีนคน วันหยุดวันหยุด วันหยุดมีเวลาทำกินเพื่อนๆ ขออีกนิดขออีกหน่อย ขออีกนิดขออีกหน่อยตีนสามอันเลย สามตีน ดูน้ำยาหม้อใหญ่ หม้อใหญ่มากเพื่อนๆ น้ำยาของเราเครื่องแน่นมากเลย ใครหิวมาทางนี้เลยจ้า มาจ้า เราก็เราจะไปเสิร์ฟกันไปค่ะเพื่อนๆไปกินกันสาววันแพ้วนะจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาค่ะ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 มากิน มากินกันมากินกัน นี่ผักของสาววันแพ้วนะ ผัก ผักเยอะแยะจะกินอะไร จะกินอะไรดี ผักเยอะมาก เดี๋ยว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 ตั้งกล้องใหม่ ผักกาดดองก็มีถั่วงอกมีผักตามที่ต้องการ <laughs> จะกินอะไรดี จะกินอะไรดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับก่อน ไม่ได้ที่ไม่ได้ที่ ทำคลิปแต่ละคลิปไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพื่อนๆ <laughs> แต่ของแพ้วเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ ทำน้ำยาแล้วก็ทิ้งเคี่ยวไว้เพื่อนๆแล้วก็ไปอาบน้ำ ขาดไม่ได้น้ำปลา เอ้ย ถั่วงอก กินน้ำยาชอบใส่ผักเยอะๆเพื่อนถั่วงอกมันยาวก็หักมันหน่อย แครอทเต้น Guten Morgen Guten Morgen มัน ยังไม่เที่ยงนะเพื่อนๆถ้ายังไม่เที่ยงเรา Guten Morgen ได้นะเพื่อนๆ ผักดอง Grüezi miteinander ภาษาสวิสเนาะ เขาสวัสดีเนาะเขา Grüezi แตงกวาสลัด ขาดแต่ผักอีตู่ ถามแพ้เป็นคนที่ชอบกินขนมจีนใส่ ใส่ใบมะลักมากเลยเพื่อนๆแต่มันไม่มี อยู่เมืองไทยเนี่ยกิน เห็นร้านไหนขายขนมจีนมีใบมะลักสดนะกระโดดใส่เลยอ่ะ <laughs> อืม พอจะลงมือกินคลิปก็หายไป เร็วเร็ว ลูกชิ้น ทำน้ำยา ไม่ได้ทำนานแล้วเพื่อนๆ บอกกับเพื่อนที่ทำงานเดี๋ยวฉันจะทำน้ำยามาฝาก ซื้อผักดองมางวดนี้เขาดำดำเพื่อนๆ Baby Baby Gurken เนาะ Grüezi miteinander. Komm mit mir essen. Thai Spaghetti. Spicy, scharf, scharf. อืม Fischkuchen, sagt man. Poulet ตีนไก่ คนไทยชอบกินตีนไก่ Thailand gerne Poulet Food essen. อืม Europa immer. Poulet Food kann ich essen. Poulet Food อร่อย Poulet Food sehr gut. อืม เปื่อย อืม อร่อยมาก Schmeckt gut. โออิชิ โออิชิ นานๆกินทีอร่อยเพื่อนๆไม่ได้กินนานแล้ว สามเดือนไม่ได้กิน ตั้งแต่หน้าหนาวมาสามเดือนเนี่ยไม่ได้ทำขนมจีนกินแล้ว พริก เผ็ด แครอทกรอบๆอ่ะหวาน ทางประเทศไทยเป็นกันไหมกันบ้างเห็นได้ข่าวว่าร้อนกัน สวิตก็เริ่มร้อนแล้วค่ะเพื่อน หิมะยังละลายไม่หมดแต่ร้อน ได้ใบมังลักเนอะ จะสุดยอดเลย อะไรกินเลย
Hm, Ich laber eh nicht lang, tut sie wieder schütteln.
อืมอืมอืม Ja, gestern, du lachst sie raus. ถั่วงอกหวานหวาน ตัวจริงเสียงจริงไม่ได้ใช้ตัวแสดงนะเพื่อนๆ <laughs> ชีวิตจริงของสาวแพรวเลยอยู่สวิตนี่แหละ ไม่เคยใช้ชีวิตหรูหราแบบเอ่อไงอะ ถือกระเป๋าแบรนด์เนมทำอะไรไม่เป็นไม่ใช่นะสาวแพรวอะ สาวแพรวเป็นคน ลุยๆอะไงก็ได้ กินอยู่ก็กินง่ายๆ สามีดูหนัง หนังนี่ก็พูดภาษาสวิตนะ ภาษาสวิตกับภาษาเยอรมัน เหมือนกันนะแต่ว่า ภาษาสวิตเขาจะออกเสียงอีกอย่าง ก็คำพูดเดียวกันแหละ แต่ต้องฟังให้ดีๆนะ ที่นี่เขาเรียกสวิตดอยสวิตดิช ถ้าอยู่เยอรมันเขาก็พูดฮกดอย เวลาไปเรียนหนังสือต้องเรียนภาษาดอยนะคะ กินขนมจีนชอบผักเยอะๆกินไปเมาไป คลิปยาวๆอีกแล้ว สาวบ้านแพ้วไม่อยากทำคลิปยาวนะ อืม กินตีนอีกสักตีนจะไปละ คลิปมันยาว ไม่อยากอยู่นานเพื่อนๆจะเบื่อเนาะ